ครับสวัสดีครับพบกับมิตรหากินดีๆครับมื้อนี้มาเกี่ยวข้าวอยู่นาครับ รถเป็นกำลังลงเกี่ยวอยู่ครับผมนะ ครับเสียตุ้มเหมือนกำลังซี่มากกอกอยู่ทั้งต้นครับพุ่นพุ่นพุ่นครับ มากอกอยู่ทั้งต้น
สาม
พุ่นครับมากอกอยู่ทั้งต้นพุ่นอ่ะ โอ้ลูกดกพออยู่พออยากพอกินครับ
โอ้ยนี่เบิ่ง ตีมันคอจาก
มาข่าวน้ำกัน
จากไหนเราไทยถึงถึง
ครับเสียตุ้มเจ้าของบ่อปลาครับหกเจ็ดบ่อครับ แต่มีปลาบ่บุ
โอ้ยจะบอก
นี่นี่วัตถุบอล่ะป่าครับผมนี่
อ๋อมีปลาเบิดชูบ่อเพิ่นว่าเขาหนีบ่เบิดครับบ่อละสี่ห้าตันได้อยู่
มีน้ำมีปลา
ในน้ำมีปลาในน้ำมีเขา
กินน้ำไม่บ่
นี่ครับมะกอก ตำใส่มังฮุงครับเนี่ยครับ
โอ้ยชายคนนี้ ชายคน
เราถึงมุนมาหาพ่นอยู่
ไอ้ชายคนแนวนะ
พุ่นครับโดกเต็มต้นเลยครับ เพิ่นบอกว่าทายคนแนวว่าสันทายเอาเจ้าของบ่อปลาเพิ่นแนวว่าสัน
พูด
เนี่ยครับเจ้าของบ่อปลาเพิ่นครับ
รถเกี่ยวกำลังมา
ครับเจ้าของบ่อปลาเพิ่น ครับรถเกี่ยวกำลังมาเพิ่นครับ
เห็นแล้วบ่
อ่าครับนุ่น อ่าเจ้าของบ่อปลาเพิ่นว่าเห็นแล้วบอกว่าสันรถเกี่ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะครับมิตรหากินดีๆครับ
อาตีเข้าโค้งน้ำบ่
อ่าโอครับ
น้องไม่
ครับเขาก็งามอยู่แต่ว่า มันจะเข้าไปยากสักหน่อยหนึ่ง เนี่ยครับ สวยงามสวยงาม เขาก็สูงห้องใหญ่ก็โตอยู่ดอกครับ ถือว่า เขางามตาม ทองเรืองอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมิตรหากินดีๆน้ำเด้อครับ คุณครับ ครับ เขาสวยงามตามท้องเรื่อง ดีงามพระรามแปดสวยงามพระรามเก้าครับข้าว ห่วงกระใหญ่เม็ดกระโตครับ แต่ราคาบ่เป็นใจครับ นี่แหละครับเขา สำให้ติดเนี่ยครับ ลบไปนี่ เป็นเขาเจ้าดอครับ เพราะได้อยู่ได้อยากได้กิน ขายกับผมเป็นราคา นั่นแหละครับคุณ ที่เหลือก็เป็นเขาใหญ่เขา
ไปหาหนูไปหาหนูครับ
อัน
ไปหาหนู
ไฟหาหนูเพิ่นว่าเพิ่นถือไม้ล่อตีหนูครับเพื่อได้หนู เพราะได้ออม กินมือแรงครับ กับทีมงาน มิตรหากินอินดี้ครับ เจ้าของแอดมินเป็นคนบรรยายอยู่ตอนนี้ครับ แล้วค่อย ดูกันครับว่าเด็กเข้าหน่อยเข้าไล่ซ้ำใดครับ <coughs> ขอไปครับ <coughs> โอ้ยเป็นไอนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ
หอยคือเป็นตะหนูหลายแท้
หลายอยู่ดิ
เนาะ
แมน
เมื่อกี้ก็ได้ตัวซ้ำคัดแข่ง
อยู่ไสล่ะ
เฮียนน่ะรถ
โอ้
ตัวบอกน้อยนะ
มันเวียงออกบ่
น่ะ
โอ้
มันเต้นลงมาพอดีถึงแล้วสอนซะ
โอ้ จะว่าขอให้ออกมาจักตัวเนี่ยก็ดีอยู่นี่
แม่นอยู่หลายหลายปานห้อยขวดหลายปาน
<laughs> แมน พอได้ออมมือแรงนั่นดอก
แม่นอยู่
แล้วเรียมกันแน่หน้าขั้นยังเป็นเก็บให้เรียบเลยครับ บริการดีครับ ครับจบคลิปไปก่อนนี้เนาะครับเนาะเข้าหน่อยเข้าหลายเดี๋ยวค่อยว่ากัน